สบายดีมื้อนี้มาพบกับบ่าวเตยข้าวซอยเมืองสิงคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูย่างอื่ง <laughs> หรือว่าย่างอื่งสมุนไพรคันคนลาวก็ว่าปิ้งอื่งสมุนไพรเนาะแล้วเฮาตอนนี้เฮาสิไปนอกมันก่อนเนาะเฮาสิเอาน้ำอุ่นมาลวกเพื่อว่าดับเฮ็ดให้มันอันคาวหรือว่าเหนียวมันออกเนาะคันบ่แม่นก็เฮาเอาเกลือนอกมันก็ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาสิเอาน้ำอุ่นนอกมันเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งขั้นตอนมันเลยเนาะไปเลยโอเคหลังจากเฮาอันนอกนอกอึ่งแล้วแล้วเนาะเฮาก็ตะเอาเฮามาตำเครื่องเนาะสมุนไพรมันมีสีไข่มีหมักเผ็ดเนาะใส่ไปก่อนแล้วหากใบผักชีขาดบ่ได้เนาะมะแขวนเฮาใส่มะแขวนก่อนหลังจากใส่มะแขวนแล้วเฮาใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะเครื่องหอมมันให้มันมีรสชาติอะเปรี้ยงนัวแล้วอีกอย่างคือสมลมเนาะเฮาตำเลยโอเคหลังหลังจากเฮาตำแล้วครับไปดูเบิ่งเนาะโอเคเนาะหลังจากเฮาตำมันมุนแล้วเฮาก็ตามเอาผักเฮาซอยผักหอมใส่เติมเนาะโอเคเฮาใส่ผักหอมไปเติมเนาะเครื่องหอมอีกตำเข้าให้เข้ากันอีกเนาะโอเคเป็นอันว่าเสร็จเนาะเครื่องเครื่องสมุนไพรเฮาเนาะนี่เนาะหลังจากนั้นเฮาก็ลงใส่ถ้วยไปกันเนาะนี่เนาะเครื่องหอมหรือว่าเครื่องสมุนไพรเฮาเสียไปยัดใส่อึ่งหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เนาะโอเคครับไปยัดใส่อึ่งเลยไปโอเคบัดนี้เฮามาเฮ็ดขั้นตอนเนาะขั้นตอนที่เฮาเอาอันสมุนไพรใส่ในอึ่งเนี่ยเนาะอันนี้คือเอาสมุนไพรใส่ในอึ่งโอเคเนาะขออนุญาตเอามือจับเด้อ นี่เนาะ นี่เนาะหลังจากเข้าอันเอาอึ่ง ยัดใส่สมุนไพรได้แล้วเราก็เอาเกลือโรยหน่อยหนึ่ง เพื่อว่าให้มันเข้าในเนาะ เอาเกลือโรยใส่หน่อยหนึ่งให้มันเข้าไปใน มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ เกลือโอเคมาเดี๋ยวเราไปย่างไฟได้เลยเนาะ
จากนั้นไปย่างเลย
เราเอาอึ่งเข้ามาย่างเนาะ เฮาคนเกลือมันเข้ามาแล้วเราเอาอึ่งเข้ามาย่างเลย เนาะ ปิ้งอึ่งสมุนไพรย่างอึ่งสมุนไพรนี่แหละนะ ยามฝนเราก็ได้กิน นั่นเองนี่ก็ได้ เอาอย่างค่อยๆย่างค่อยๆปิ้นค่อยๆเบิ่งละ เพื่อให้มันสุกทั่วถึง เราบ่ฟ้าวเนาะเรื่องปิ้งอึ่งนี่ เรื่องย่างอึ่งเราบ่บ่ต้องฟ้าวเนาะ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไป นี่เนาะ หลังจากเราย่างมันเริ่มสิสุกแล้วเราเอาน้ำมันรดมันเพื่อเพิ่มความหอม ให้อึ่งมันมีความหอมเนาะ นี่เนาะ ใส่จานเอาไว้ใส่จานแล้วก็เอาไปกินกันเลย
มีสิ่งคือเก่า
ไปเลย มื้อนี้เรามากินย่างอึ่งเนาะ ย่างอึ่งหรือว่าปิ้งปิ้งอึ่ง พอดีว่าฝนตกเมื่อวานฝนตก ก็เลยไปหาอึ่งเลยได้อึ่งน่ะ มีแจ่วส้มเนาะ มาได้ทุกคนเด้อมากินนำกันเด้อ กินแจ่วกินอึ่ง ปิ้งอึ่งสมุนไพร ครับ อืม สมุนไพรมัน พร้อมไข่มันยั่วๆเลย อืม อืม แซ่บ หอมมะแขวน หอมเครื่องสมุนไพรมะแขวนยัง อยู่บ้านนอกคอกนาฮอดยามฤดูฝนก็ได้กินกบกินเขียด อึ่งหยัง ฮอดยามหน่อไม้ก็ได้กินหน่อไม้ ซอกกินอยู่แบบธรรมชาติ ปลอดสารเคมี นี่ค วามสุขของคนอยู่ บ้านนอกนี่ สิว่าบ้านนอกก็แม่นชนบท <laughs> คือกันนั่นน่ะบ้านนอกเนาะ อืมขาขาอึ่ง ครับ อืม ยามนี้อึ่งมันมีมีไข่ มื้อวานไปหาไปซอกอึ่งน่ะโอ้คนความหลายปานคนไปบุญเนี่ยล่ะหากิน ผู้ใดก็ได้หลายอึ่ง อึ่งธรรมชาตินี่บ่คืออึ่งเลี้ยงเนาะ อึ่งธรรมชาติจะแซ่บกว่าอึ่งเลี้ยง อึ่ง สุดยอดเลย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืม เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปในเฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เฮ็ดคลิปต่อไปก็มีแต่ซอกอยู่หากินธรรมชาตินี่ล่ะ เบ้อสุดยอดนะ แซ่บ อันนี้เนาะ <coughs> อาหารเหลือ อืม เห็นปะ โอ้โห นี่เนาะ สมุนไพรมัน สุดยอด อืม แซ่บขนาดอึ่งนะ